วันเสาร์ ทำไงดีอะนะพล รีบไปถึงอ่ะ ร้านไอ้เฟิร์นก็เปิดตั้ง10 กว่าโมงชัวร์เลยค่ะ อืม ก็วันเสาร์ไงอ้อมวันเสาร์ไม่มีคนไปส่ง วันเสาร์ เปลี่ยนเป็นวันเสาร์ทำไอ้นี่ได้ปะ วันเสาร์ทำที่โรงเรียนวันอาทิตย์ทำที่บ้านเฟอร์ มอนรู้แล้วค่ะอ้อมอ้อมต้องพูดนะคะว่าวันเสาร์นะทำที่วันเสาร์ว่าทำที่ อะไรวะ วันเสาร์ทำที่โรงเรียนวันอาทิตย์ทำที่บ้านเฟอร์ วันเสาร์พ่อม่อนไปทำงานค่ะทำงาน8 โมงแล้วคนไปส่งม่อนคือจริง เราต้องบอกนะคะเราต้องบอกว่า วันเสาร์ว่าให้มานี่ได้ไหมวันอาทิตย์จะทำไอ้นั่นไงแล้ววันเสาร์ก็ทำไอ้นั่นไงอ๋อ